สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้พี่รุ้งมีวิธีการรับมือกับเสียงรอบข้างเมื่อเราเริ่มเลิกกินเนื้อสัตว์วิธีการจัดการอย่างไรไปติดตามรับชมกันเลยค่ะเสียงของคนในครอบครัวนี่แหละค่ะจะทำให้เราหวั่นไหวได้นะคะเราจะต้องตอบคำถามตัวเองให้ได้ก่อนนะคะเราอยากเลิกกินเนื้อสัตว์เพราะอะไร จดมาเลยค่ะข้อ 1 2 3 นะคะยึดมั่นในเหตุผลของเรานะคะแล้วก็ง่ายๆเลยค่ะถ้าเป็นผู้หญิงนะคะเพื่อนๆก็อาจจะสงสัยกันนะคะเวลาเราไปที่ทำงานแล้วเอ๊ะทำไมเราไม่กินข้าวอาหารตามสั่งแบบเพื่อนๆหรือว่าไม่กินอาหารร่วมกันกับคนอื่นๆนะคะเมื่อเพื่อนๆซักถามเรามากๆนะคะเราก็อาจจะลองเล่าสิ่งที่เราศึกษามาก็ได้นะคะสิ่งที่เรารู้มาก็ได้นะคะว่าเพื่อนๆอาจจะบอกว่าเอ้ยไม่กินเนื้อแล้วมันจะทำงานไหวเหรอจะมีแรงเหรอจะขาดสารอาหารไหมนะคะ คำถามเหล่านี้ล้วนแต่เป็นความห่วงใยจากเพื่อนๆนะคะ เราก็บอกเลยค่ะว่านี่เธอรู้ไหมนางงามจักรวาลคนล่าสุดเนี่ยคนเนี้ยเขาเป็นวีแกนนะเขาทั้งสวยทั้งหุ่นดีเลยเราอะอยากจะสวยแบบเขาบ้างเนี่ยเราก็เลยคิดว่าถ้าเขากินได้เราก็กินได้ผลไม้เราก็ชอบผักเราก็ชอบแล้วเราก็รู้สึกว่า มันยังมีอาหารอีกตั้งหลายอย่างที่ไม่จำเป็นจะต้องกินเนื้อสัตว์เลยเรากินโปรตีนจากพืชทดแทนก็ได้ประมาณนี้นะคะเราบอกเหตุผลเพื่อนๆไปบอกคนในครอบครัวเราไปทำอย่างต่อเนื่องค่ะที่สำคัญแล้วจากความเคยชินที่เขาได้เห็นเราแบบนี้นะคะมันจะกลายเป็นเรื่องปกติไปเลยค่ะแล้วเราก็บอกเขาด้วยนะคะว่ากินกันตามปกติเลยเรามีความสุขนะที่ได้อยู่ท่ามกลางพวกเธอและเราก็มีความสุขกับอาหารการกินของเรายืนยันหนักแน่นไปแบบนี้นะคะถ้าเป็นผู้ชายนะคะวิธีง่ายๆเลยค่ะก็บอกเลยค่ะอยากมีหุ่นดีแบบคนเนี้ยหรือคนนี้หรือจะคนนี้ไม่อยากเป็นผู้ชายลงพุงนะคะมีกล้ามเป็นมัดๆแบบนี้เราต้องไปศึกษาตัวอย่างของคนที่ทานมังสวิรัตินะคะศึกษาหาข้อมูลไว้ด้วยนะคะเพื่อมาเป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเราเองนะคะสรุปนะคะวิธีรับมือกับเสียงรอบข้างเมื่อเราเริ่มเลิกกินเนื้อสัตว์ก็จะมีอยู่3วิธีง่ายๆอย่างที่พี่ลุงบอกไปแล้วนะคะวิธีที่1เป้าหมายของเรานะคะให้ยึดมั่นจะได้ไม่ไขว้เขวเวลาที่มีคนมาทักมาท้วงเรานะคะข้อที่2ทำอย่างต่อเนื่องเมื่อเราทำอะไรอย่างต่อเนื่องทุกวันทุกวันจนเป็นปกตินิสัยแล้วคนอื่นเขาก็จะเข้าใจเราค่ะว่าอ้อเรามีวิถีชีวิตการกินแบบนี้นะคะข้อที่3หาไอดอลให้ได้ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะที่เขาเลิกทานเนื้อสัตว์และประสบความสำเร็จด้วยนะคะค่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่คิดจะเริ่มต้นเลิกทานเนื้อสัตว์นะคะอย่าลืมติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของพี่รุ้งด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ